อดีตรองนายกรัฐมนตรีที่ว่านี้เนี่ยสังกัดพรรคเพื่อไทยในสมัยยิ่งลักษณ์หรือเปล่า
เอางี้แล้วกันนะครับทุกคนอยากรู้หมดแหละว่าเขาคนนี้คือใครแต่ผมคงบอกชื่อตรงๆไปไม่ได้นะครับแล้วก็คงจะไม่ไปเอ่ยถึงพรรคหรือสมัยไหนยังไงต่อหน้าสื่อมวลชนกล้องเยอะขนาดนี้เพราะว่าถ้าเกิดระบุไปขนาดนั้นมันคือเหลือรองนายกไม่กี่คนนะครับพอเหลือรองนายกไม่กี่คนเนี่ยมันระบุตัวตนผมก็ถูกฟ้องหมิ่นประมาทอีกแล้วนะครับแต่ว่าผมจะบอกอย่างนี้แล้วกันว่ารองนายกที่ผมเนี่ยนะครับได้มีการโพสต์ถึงนะครับ อย่างแรกเลยเขาเป็นรองนายกรัฐมนตรีอดีตรองนายกรัฐมนตรีนะครับ ข้อที่2นะครับเขาเกี่ยวข้องกับ กระทรวงมหาดไทย นะครับแต่เกี่ยวข้องยังไงเนี่ย ต้องไปทำการบ้านกันมาบ้างนะครับไม่ให้ผมเหนื่อยอยู่คนเดียวนะครับเกี่ยวข้องในที่นี้ผม ต้องบอกแบบกว้างๆนะครับว่าเกี่ยวข้อง คือ เคยเดินผ่านกระทรวงมหาดไทยหรือเคยทำงานที่นั่นหรือเคยบริหารหรืออะไรยังไงเนี่ยนะครับต้องเดากันนะครับข้อที่3นะครับอันแรกเนี่ยเป็นรองนายกข้อที่2เนี่ยเกี่ยวข้องกับกระทรวงมหาดไทยนะครับข้อที่3เนี่ยคนคนนี้นะครับชอบตีกอล์ฟแต่ว่าไม่ชอบสนามกอล์ฟเอาพาย นะครับ เนี่ยผมบอกแค่3อย่างเนี้ยนะครับ ก็ต้องไปหาคำตอบกันเองแล้วแหละนะว่าคือใครอะไรยังไงครับผม
เขาคือคนที่มีการออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาบ้างหรือยังฮะ
ถามก่อนเลยครับว่ามีใครออกปฏิเสธเราบ้างครับไหนพี่ผู้สาวบอกผมหน่อย
มีคนยงยุทธค่ะ
ปลอดประสบ
มีใครนะบ้างนะ
ปลอดประสบสุรักษ์สวัสดี
แล้วมีใครอีกครับ
ยงยุทธ
คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์
ยงยุทธวิชัยดิษฐ์คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์เขาบอกว่ายังไงครับ
โอ้ไม่ใช่
อันนี้เขาโทรผ่าน
เขาบอกผ่านคุณ
มีการสื่อสารผ่านสมาชิกพรรคปฏิเสธว่าไม่ใช่เขาแน่นอน
อ๋อเขาปฏิเสธคุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ปฏิเสธเหรอครับ
บอกผ่าน
ใช่
ใช่
ครับผมแล้วมีใครอีกไหมครับ
ยุคลลิ้มแหลมทอง
คงไม่เกี่ยวแล้วครับ
กิตติรัตน์ก็
เอาละครับ3คำใบ้ที่ผมให้ไปละครับ
เขามียศไหมครับมียศทางตำรวจมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับ
อายุมากกว่า70 ปีขึ้นไปใช่ไหมฮะ
อายุมากแล้ว อายุมากแล้วครับ พี่นักข่าวนี่ยิ้มอะไรครับ
ส่วนอักษรย่อยอยักษ์นี่คือใช่
อันนั้นผมโพสต์ใน IG ส่วนตัวของผมนะครับ IG สิทธาบีในสตอรี่ยอยักษ์เนี่ย นะครับ มันก็แปลความหมายได้หลายอย่าง นะครับ
หลักฐานมันยังไม่พอให้เอ่ยชื่อเหรอครับถึงกลัวฟ้องโดนฟ้องผิด
คือเรื่องนี้มันละเอียดอ่อนนะครับมันเป็นเรื่อง ค่อนข้างที่จะคือมันได้มองได้สองมุมดีกว่ามุมแรกเนี่ยมันเป็นอาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องชู้สาวกันนะครับแต่ว่ามุมที่สองเนี่ยมันก็เป็นประโยชน์กับประเทศชาติเพราะว่าคนที่กระทำเนี่ยนะครับเขาเป็นถึงอดีตรองนายกแต่ผมขอเซฟตัวเองก่อน นะครับ แต่อย่างนี้สิเดี๋ยวอีกประมาณเดือน2เดือนนะครับขึ้นศาลเนี่ยนะอันนั้นก็เปิดเผยได้แล้วผมไปขึ้นศาลคดีอะไรกับใครนะครับ
เขาเคยทำแบบนี้กับบุคคลอื่นไหมฮะหรือเมียของคนอื่นผัวของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
โอ้อันนี้ผมไม่ทราบนะครับว่าเขาเคยมีพฤติกรรมแบบนี้กับใครหรือเปล่านะครับแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็คือกับลูกความของผมเนี่ยมีหลักฐานชัดเจนนะครับไม่ว่าจะเป็นแชท หรือรูปภาพนะครับ คือถ้าเกิดว่าคนที่มีหลักฐานชัดเจนหน้าอย่างนี้เราก็ออกมาโกหกกันนะครับว่าไม่ใช่ตัวเองเนี่ยผมว่าสังคมก็คงไม่น่าจะไปเชื่อถืออะไรคนแบบนี้ได้แล้วนะครับ
คือเขาคบหาดูใจกันมานานหรือยังคะกับอดีตรอง
คือตัว สามีเนี่ยเขาก็เล่าให้ผมฟังว่าเขาก็เพิ่งจะรู้เขาก็ไม่รู้หรอกว่า ตัวภรรยาเนี่ยจะบอกเขาทุกอย่างหรือเปล่าอะไรนะครับเขาก็บอกว่าไม่นานนะครับแต่เราก็ไม่รู้จริงๆแล้วคือยังไงกันแน่
แล้วเขาไปเจอกันที่ไหนยังไงเขาได้บอก
อันนี้เขาไม่ทราบอะครับ ก็อย่างภรรยาเขาทำงานอยู่ที่โรงแรม5ดาวนะครับก็อาจจะไปเจอกันหรือเปล่านี่ผมไม่รู้เราไม่รู้
ค่ะถึงแม้จะไม่ได้พูดถึงเรื่องพรรคการเมืองอะค่ะแต่ว่าคนก็มุ่งเป้าไปที่พรรคเพื่อไทยอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เป็นสมาชิกด้วยมองไงบ้างคะ
ก็คืออย่างนี้ไอ้เรื่องการที่ผมเป็นสมาชิกเพื่อไทยนะครับผมก็ต้องบอกกับพี่ๆนักข่าวทุกคนตรงนี้เลยว่าผมก็เหมือนประชาชนทั่วไปนะครับที่เราชื่นชอบพรรคการเมืองไหนเราก็อยากไปสมัครสมาชิกไปสมัครสมาชิกเนี่ยผมเสียตังค์ให้พรรคนะครับรู้สึกจะ 2,000 บาทนะครับที่ผมไปสมัครสมาชิกพรรคเพื่อไทยเนี่ยเพราะผมเห็นว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเป็นพรรคประชาธิปไตยแล้วก็เขาที่ผ่านมาเขานโยบายอะไรเขาเนี่ยเขาทำได้จริงนะครับแล้วก็แก้ปัญหาปากท้องได้ผมถึงไปสมัครเป็นสมาชิกนะครับแล้วการที่ผมออกมาพูด เรื่องนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าทางพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะออกมาแถลงมาเกี่ยวอะไรด้วยนะครับเพราะว่า คือ คนคนนี้นะครับ เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทย เพราะว่าเขาเนี่ยนะครับผมไปหาข้อมูลมาแล้วเมื่อคืน คนคนนี้นะครับเขา ไม่ได้อยู่พรรคเพื่อไทยมาตั้งแต่ปี 2561 แล้วนะครับแล้วนี่มันก็ผ่านมาเนี่ย5 ปีแล้วครับจะ5 ปีแล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องแล้วก็เรื่องมันก็เกิดขึ้น หลังจากที่เขาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาแล้ว นะครับฉะนั้นเนี่ยเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วผมก็งงอยู่ว่าพรรคเพื่อไทยจะไปแถลงกันทำไมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องการเมืองมันเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลบุคคลหนึ่งนะครับที่มีตำแหน่ง ถึงระดับรองนายกนะครับแต่ว่าไปทำอะไรแบบนี้ให้มันเสียเกียรตินะครับ คือถ้าพรรคเพื่อไทยจะไปมองว่าผมเนี่ย จะไปทำลายพรรคหรืออะไรนะครับทุกคนก็รู้กันหมดแล้วล่ะว่าผมมาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทย นะครับผมก็เหมือนเอางี้ดีกว่าผมเปรียบเปยแล้วกันเอาให้ท่านหัวหน้าพรรคฟังด้วยว่า ตัวผมเนี่ยเหมือนกับผมไปอยู่บ้านหลังนึงเนี่ยผมก็อยากจะให้บ้านหลังเนี่ยนะครับมันสะอาดมันเรียบร้อยอะไรที่ไม่ดีเราก็เอาออกไปนะครับแต่ว่าปรากฏว่าไอ้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ในพรรคแล้วฉะนั้นเนี่ยผมก็คงจะไม่ไปโยงจะไปเปรียบเทียบกับอีกคดีหนึ่งที่เกิดกับอีกพรรคการเมืองหนึ่งก็ไม่ได้เพราะคดีนั้นเนี่ยตัวคนนั้นเขาดำรงตำแหน่งเป็นรองหัวหน้าพรรคอยู่มันคนละประเด็นกันเลยนะครับ
เป็นไปได้ไหมครับว่าบุคคลคนนี้อาจจะไปพรรคอื่นหรือพยายามจะกลับเข้ามาที่พรรคนี้เราเลยต้องทำความสะอาดไม่ให้เขากลับมาได้อะฮะ
ถูกต้องแล้วครับคือก็เป็นการป้องปรามไว้ก่อนนะครับไม่ให้พรรคเพื่อไทยที่ผมรักเนี่ยนะครับจะต้องให้คนที่เป็นบุคคลที่ไม่ดีเนี่ยเข้ามาในพรรค นะครับ
หรือเขาจะไปพรรคอื่นไหมฮะ
อันนี้ผมไม่รู้ครับว่าจะไปพรรคไหนยังไงนะครับคือเรื่องการเมืองเนี่ย ผมไม่ค่อยสันทัดเท่าไหร่นะครับเอาเท่านี้เอาหอมปากหอมคอพอดีกว่า
ตอนนี้เขายังมีตำแหน่งทางการเมืองอยู่ไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
เป็นเกษียณอายุทั่วไป
ก็หมดวาระไปตอนนั้นนะผมไม่รู้ว่าหมดวาระเพราะอะไรหรือว่าโดนอะไรยังไงนะครับ
ตอนนี้คือยังไม่ได้ไม่มีตำแหน่งอะไรในทางการ
ไม่มีครับตอนนี้ไม่มีตำแหน่งอะไรทางการเมืองแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับพรรคการเมืองนะครับ
มีคดีอะไรติดตัวบ้างไหมฮะคนคนนี้
คนคนนี้ณเวลานี้น่าจะไม่มีคดีติดตัวแล้วณเวลานี้นะครับ
แต่เคยมีคดี